พลาสติกคลุมหญ้าของพอเลพอเทคเอเชียครับ ขนาด ศูนย์จุดเก้า คูณ ห้าสิบ เมตร เดี๋ยวจะลองใช้กับ บริเวณนี้นะครับ ใช้คลุมท่อไปด้วย เพื่อไม่ให้หญ้าขึ้นระหว่างท่อ ใช้ หมุดของ ยี่ห้อนี้นะครับ ผ้าคลุมหญ้า แอล อี นี่ แพ็คหนึ่งมีสามสิบห้าชิ้น ราคา จำไม่ได้ประมาณร้อยกว่าบาท
อืมไม่ช่วยเลย ปัญหามันจะเกิดตอนเวลาไอ้นี่แหละเวลาท่อมันหลุดนี่แหละ เพราะมันเป็นทะลุ มันไม่แนบเนาะ นี่เหรอ เหรอ
เอาตรงนี้แหละ
นี่ไม่ครับนี่เหรอ
ไม่เป็นไร
มันโป่งอ่ะ
ช่างมัน
ตึงยัง เอ๊ะทำไมมันเหมือนทางออกทางออก
พอแล้ว นี่ครับติด ไปเกือบเสร็จแล้ว เหลืออีกตรงหัวอีกนิดหน่อย ใช้ หมุดยึด ดินไปสองแพ็ค เจ็ดสิบตัว ก็เหลือ ข้างหน้าเหลือตรงท้ายอีกหน่อยประมาณ สี่ตัวน่าจะเสร็จ นี่ ผลงานที่คุมไป คุมเพื่อไม่ให้ หญ้ามันขึ้นนะจะได้ตัดง่ายๆ ตรงกลางนี้ให้มันขึ้นไปก่อนจะได้ตัดได้ แต่ตรงริมตรงท่อนี้ตัด ตัดยากก็เลยคุม ผ้าไว้ นี่ ห้าสิบเมตร อืม อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ห้าสิบเมตรความกว้าง ศูนย์จุดเก้า เมตร ใช้หมุดไปทั้งสิ้น สาม สองแพ็คกว่าก็ เจ็ดสิบสี่อัน เดี๋ยว มาดูผลกันว่าครั้งหน้าจะเป็นยังไง